สบายดี มื้อนี้มาพบกับสาวลาวพาม่วนอีกแล้วเนาะ มื้อนี้หมูน้อยพามาตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง อ่า ฟังเอียงวะ บางกระเจ้าว่าซั่น <laughs> จักถึกบ่ถึก เออ เว้าไปก่อน อ่า หมูน้อยจะพามาย่างเล่นเบิ่งตลาดน้ำว่ามีอิหยังแบบว่าเป็นตากินแหน่ ส่วนหลายเขาเจ้าบอกว่าอยู่หม้องนี้เนาะมันมีของกินหลาย แล้วก็มีแบบว่าประเภทพวกแบบเบี้ยไม้ต้นไม้นะขายหลาย เดี๋ยวเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันเด้อ อ่า อย่าฟ้าวแป๊บนึง <laughs> สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง อ่า ให้หมูน้อยแหน่เด้อ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะว่ามีอิหยังให้กินแหน่ เห็นได้แล้ว เห็นคนมากินแล้วเดี๋ยวนี้ เอาล่ะทุกคนตอนนี้หมูน้อยก็ฮอตตลาดอ่าน้ำบางน้ำผึ้งกันเนาะ ตอนที่หมูน้อยอยู่นี่ก็คือเป็นหม่องที่ขายเบี้ยดอกไม้หรือว่าต้นไม้นั่นเอง นี่ก็จะมีประมาณ เห็นแล้วก็อยากมีแบบว่าเนื้อที่ที่ว่าปลูกต้นไม้ได้เนาะ ส่วนหลายกรุงเทพนะ <laughs> มักจะบ่ค่อยมีเนื้อที่ให้ปลูก บ่คือต่างจังหวัดบ้านเราเบิ่งมีแต่ต้นงามๆ อันนี้เขาจะฮ้องว่าต้นอิหยังวะ อ๋อ คือกัน อยู่บ้านก็ฮ้องว่าต้นเข็ม ดอกเข็ม อืม ดอกพุด อันนี้ต้นอันนี้หมูน้อยเคยเห็นมีคนเพาะแบบว่าเป็นต้นใหญ่ๆนะแล้วขายได้ราคาอ่ะประมาณต้นละแสนผู้ใดพาแบบว่ามันงามแล้วก็ถูกใจกับเจ้า อันนี้ก็คือ <laughs> ป้ายตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเนาะ ส่วนหม่องนี้ก็คือหม่องอ่าที่เช่ารถถีบไปปั่นแบบนี้ แบบกระเจ้าปั่นไปแบบนี้ และโซนนี้ก็เป็นโซนที่แบบว่าขายอาหารโซนแนวกินเนาะ จะยาวเหยียดเข้าไปข้างในเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างใน อันนี้ขายถ้วยยังไงคะ
ถ้วยละยี่สิบค่ะ
เอาถ้วยหนึ่งค่ะ น้อยก็ละคิดฮอดอีแม่เพิ่นมักกินพวกอาหารแห้งทะเลแบบซี้ เอาไว้แบบปิ้งบ่ายข้าวกินตอนเช้า เอาอะโวคาโดอะโวคาโดปั่นค่ะ
ค่ะ พี่ทานรสไหนคะ
มันมี
อ่าหวานน้อย
หวาน
หรือว่าทานคีโต
หวานน้อยค่ะ
หวานน้อยใส่นมใส่น้ำผึ้ง
ใส่นม
หวานใส่น้ำผึ้งไหมคะ
ใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือร้านแรกที่หมูน้อยแวะกินเนาะ แวะกินน้ำปั่นอะโวคาโดก่อน หงทอง อันนี้ขายจานยังไงคะ
มีเจ็ดสิบร้อยหนึ่งแล้วก็ร้อยยี่จ้ะอ๋อเป็นแดดเดียวไร้ก้างจ้ะเนื้อล้วนทานได้ทั้งตัวไม่เค็มมากนะจ๊ะทานได้เลย
อ๋ออันนี้จานนี้ค่ะ ข้าวเหนียวไม่รับค่ะ นี่ปลานิลแดดเดียวไร้กาก <laughs>
ทานได้เลยค่ะไม่มีกลิ่นโคลนคาวไม่เค็มมาก
รับประกันความอร่อย
จ้าสวัสดีจ้า
อันนี้ร้อยยี่สิบเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็คือปลานิลแดดเดียวไร้ก้างว่าซั่น งามเด้ หน้าตาน่ากินทอดเหลืองกรุบกริบเลย และหมูน้อยก็ได้อ่ะ อะโวคาโดปั่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เอามาซิมเบิ่ง อืม อร่อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ แซ่บเด้อร้านนี้ ร้านนี้หยังวะ ที่ทางย่างเข้ามาแล้วก็จะอยู่อ่าขวามือหรือซ้ายมือ ขวามือ ตอนนี้หมูน้อยก็ได้ซื้ออ่า อันนี้อย่างว่าหัวอาหารนมหรือว่าป้อนเต้านมป่าครับว่าซั่น นี่ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งอยู่ในตลาดน้ำเด้อ <laughs> น่าฮักบ่ นี่ ผมมากินบักหลายเลยอ้านี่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  โอ้ นี่เบิดแล้วสามเต้าเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ไปเก็บก่อน เออ หมูน้อยก็จะเอาอาหารให้กระต่ายโอ้ยน่าฮักแท้ ก็เป็นตาแพงแท้ คนให้หลายยังบ่อิ่มบ่ หึ เออ อันนี้นี่ อันนี้ใบกะเพราแม่นบ่ อืม เขาเจ้าเอาบอกเออใบกะเพราให้กระต่ายกิน ถ้าแม่นอยู่บ้านอันหมูน้อยหามักหาแบบถั่วแล้วก็อันนี้ให้กระต่าย เคยเลี้ยงอยู่ เลี้ยงประมาณได้ประมาณโตส่ำนี้แหละ ตายไวกระต่ายเลี้ยงยาก เบิดแล้ว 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 <laughs> แว่อุ้ยมีแบ้ให้เบิ่งพร้อม คือโตน้อยแท้ลูกหึอันนี้เป็นอีหยังนี่คือได้ทาอันนี้หึอันนี้ขายยังไงคะ เอาชุดนี้ชุดหนึ่งค่ะ ห้าสิบบาท สี่สิบก่อนนะคะ มันสิกัดบ่อันนี้ ต้องให้เป็นถ้วยด้วยเนาะ อ่าอู้หูหิวอะลูกหึบ่มีผู้ใดให้หวะโตน้อยน้อยโอ้ยนมเหี่ยเบิดแล้ว ให้ตัวใดกินก่อน ตัวนี้เนาะ มาแบ่งกันกิน พอแล้ว เอาตัวนี้น้ำ เอาตัวนี้ตัวนี้ <laughs> แย่งกินเหรอ ไม่ให้ใครกินเหรอ เบิ่งกินมันจะแพงแต่แพงคือสิหิวครับ อ่ะ เบิดแล้ว อืม มักยากหลายเจ้านี่ อ่ะ มันกิน อันนี้ลูก โอ๊ยยากแท้ <laughs> อ่าอ่ะกินเร็ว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 อ่ะตัวนี้ อืม หมดแล้ว อ้าว ทำหล่นทำไมอ่ะ ส่วนหลายก็จะเป็นแนวกินแล้วก็เดินมาบางบางโซนเนาะย่างมาบางหม่องก็จะเป็นพวกแบบของเล่น แล้วก็มีเสื้อผ้าให้เบิ่งเล็กน้อย แล้วก็เอาว่าง่ายๆก็มีเสื้อผ้าให้ย่างซื้ออยู่ สวยเนาะ ตอนนี้หมูน้อยย่างพาอ้อมอันตลาดให้เบิ่งแล้วเนาะ หมูน้อยก็พามาแวะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู ชามละเท่าใดวะ มันเริ่มต้นแต่สิบบาท นี่ ก็จะมีรายการประมาณนี้ เดี๋ยวหมูน้อยขอสั่งก่อนเด้อ และตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้อยก็มาเนาะ หมูน้อยสั่งอ่าเส้นเล็กน้ำสอง แล้วก็บะหมี่แห้ง นี่ถ้วยละสิบบาท จักสิกินเบิดจักถ้วยบ่บุ อืม <laughs> คำต่อคำ แบบนี้หมูน้อยก็ว่ากินง่ายดีเดะ แบบว่าเราเลือกกินได้แบบพอดีอะนะ คันสั่งแบบว่าถ้วยใหญ่ๆเนาะ บางทีก็กินบ่เบิด นี่เด้อ อืม น้ำส้มสายชูน้อยหนึ่ง หวานไปหน่อยหนึ่ง อืม อืม ครับ เดี๋ยวพิกัดห้างเดี๋ยวหมูน้อยจะบอกเดี๋ยวว่าอยู่แถวๆใดเพราะว่าหมูน้อยย่างวนมาจนอ้อม อืม อันนี้ต่อ อันนี้จะเป็นเส้นเล็กน้ำ อืม น้ำหอม อืม อันนี้พอดีบ่ต้องปรุงเลย <laughs> เผ็ด อืม อันที่จริงน่าจะมีประมาณสักห้าถ้วยเลยอะเดี๋ยวบุญน้อย <laughs> ขอตัวกินก่อนเด้อ และตอนนี้หมูน้อยก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็คือผลงานที่หมูน้อยกินไป เดี๋ยวเราอั่น อ่า เต็มท้องเนาะ เราก็ต้องไปย่างย่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวไปจั่งใดไปย่างตลาดกันต่อเด้อ ตอนนี้หมูน้อยก็ย่างซื้อตั้งแต่ซอยแรกจนมาฮอดซอยสุดท้ายเนาะย่างซื้อสุดทางเลย เอาละทุกคนตอนนี้หมูน้อยก็ย่างซื้อของกินแล้วก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะพาเบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้หมูน้อยก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะสำหรับไผที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเดี๋ยวหมูน้อยขอตัวไปก่อนไว้เจอกันข้างหน้าเด้อ